สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูนะครับ มีพัสดุส่งมาจากจังหวัดสตูลนะครับ นี่นะครับสตูลนะครับ น้ำหนัก เกือบสองกิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญในกล่องเป็นอะไรนะครับ ในกล่องนี้คือส่งมาขายนะครับ คุณพี่ท่านนี้ ทักมาคุยนะครับ ตั้งแต่ ก่อนก่อนสงกรานต์นะครับ สงกรานต์แล้วก็ ตอนเนี้ยส่งมาขายแล้วนะครับ หลังสงกรานต์ก็ได้ได้พัสดุมาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันนะครับว่า คุณพี่ท่านนี้ส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ จากจังหวัดสตูลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ถ้าเป็นเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปนะครับ ก็คือขายได้แน่นอนนะครับ อ่านี่นะครับ ภายในกล่องนะครับ สีสดใสทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นจดหมายด้วยนะครับ อ่ามีเลขที่บัญชีนะครับ แล้วก็มีรายการเหรียญ เดี๋ยวรายการเหรียญ เดี๋ยวดูทีหลังดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันก่อนนะครับ ว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็กล่องใหญ่นะครับ อ่าแต่ว่าเหรียญจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า คุณพี่ท่านนี้ส่งเหรียญอะไรมาขายบ้างนะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ดูคลิป แล้วมีเหรียญตามที่ผมรับซื้อนะครับ ก็ก็ขายได้นะครับ มาคุยราคากันนะครับ นี่แกะออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะ เหรียญสวยนะครับ นี่ เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ แล้วก็มีเหรียญอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ ซื้อจริงนะครับ ส่งมาขายได้จริงนะครับ อันนี้ยืนยันอีกอีกหนึ่งหนึ่งเคสนะครับว่า ติดต่อได้นะครับ นี่นะครับ แล้วถ้าเป็นเหรียญตามรายการก็คือส่งมาขายได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญตรงนี้ก่อนนะครับ เหรียญย่อยๆตรงนี้นะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้อ่าสิบบาทครุฑนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ มีเอเปก อันนี้ก็น่าจะผ่านใช้นะครับ ดูตามสภาพนะครับ นี่นะครับเอเปก อันนี้ เหรียญสิบ เนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินมีเรือนะครับ เหรียญสิบแบบนี้นะครับ พบเจอกันได้บ่อย พบเจอบ่อยมากนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ราคาผมซื้อ ไม่เกินเหรียญละยี่สิบบาทนะครับ นี่นะครับ เจอก็เก็บไว้ได้นะครับ จากสิบบาทเป็นยี่สิบบาทนะครับ ก็ก็ก็ลองลองเช็คดูแล้วกันนะครับ อันนี้เหรียญครุฑอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อ่า สวยกว่าเหรียญเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอเปกอีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้เป็นสองบาทปีห้าหนึ่งนะครับ ไม่กี่เหรียญนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ สิบเหรียญ ก็อันนี้เป็นรายการที่แบบ เป็นรายการที่ผมรับซื้ออยู่แล้วนะครับ เหมือนกับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเหรียญครุฑสักหนึ่งเหรียญอ่ะ ก็ อาจจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะส่งมาขายแต่ว่าถ้าเราเก็บได้แบบนี้นะครับ หลายๆเหรียญนะครับ หลายๆรายการนะครับ เอเปกครุฑ สี่อ่าเนื้อเกินครุฑ นี่นะครับ สี่หนึ่งเอเปกนะครับ แบบนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เนี่ย แบบนี้ก็ได้หลายร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ครึ่งพันแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เหรียญที่ อ่าได้เยอะที่สุดในคลิปนี้ก็จะเป็นเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ อันนี้ก็รับซื้ออยู่เหมือนปกตินะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูสภาพนิดนึงนะครับ แต่ว่าเรื่องการนับการเช็คเดี๋ยวผมค่อยไปเช็คภายหลังนะครับ นี่นะครับหนึ่งบาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็มีมีคละคละสภาพมาได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ราคารับซื้อนะครับสำคัญนะครับ ดูคลิปต้องรู้ราคานะครับเนี่ยราคารับซื้อสภาพผ่านการใช้งานอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ อันนี้ราคารับซื้อณ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่า อันนี้ก็โอเคนะครับ ครบถ้วน แต่ว่าเดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าเหรียญครุฑกี่เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูราคากันนิดนึง ดูรายการนะครับที่ที่ผมจะจะให้ดูนะครับ นี่นะครับที่พี่เขาส่งมานะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑสองร้อยยี่สิบเหรียญนะครับ สอง หนึ่งบาทครุฑสองร้อยยี่สิบเหรียญ สองบาทสีทอง ปีห้าหนึ่ง สิบเหรียญ สิบบาทมีเรือหนึ่งนะครับ สิบบาทปีสี่หนึ่ง หนึ่งเหรียญ สิบเอเปกสอง อ่า สิบ ครบรอบร้อยปีไทยพาณิชย์นะครับ สองเหรียญก็คือสิบบาทครุฑนะครับ นี่นะครับ ก็คือรายการที่พี่เขาแนบมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไป เช็ค จำนวนเหรียญนะครับ ว่าตรงตามที่ตกลง อ่า พี่เขาแจ้งมาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวรอโอนเงินนะครับ ไม่นานนะครับ นี่มีเลขที่บัญชีมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโอนเข้าธนาคารสีชมพูนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คเหรียญแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เช็คเหรียญเสร็จแล้วก็โอนเงินนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการการการส่งเหรียญมาขายง่ายๆเลยนะครับ ไม่ยุ่งยาก พี่ท่านนี้อยู่จังหวัดสตูลนะครับ ส่งมาให้ผมที่สุราษฎร์ ส่งมาเมื่อวานนะครับ วันนี้ได้รับของแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่แบบทางช่องรับซื้อนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้เลยนะครับ เพียงแบบชั่วข้ามคืนนะครับ เมื่อวานเพิ่งส่งมานะครับ วันนี้มาถึงแล้วก็เช็คเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็โอนเงินนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกันอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า <laughs> อันนี้พูดพูดเรื่องใบรับประกันนิดนึงนะครับ โดนกันเยอะในกลุ่ม ในกลุ่มซื้อขาย โดนกันเยอะนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้ก็เป็นกระแสทำใบรับประกันมา เป็นนับ เป็นเป็นเป็นเวลาเป็นเดือนแล้วแหละนะครับ ที่มีข่าวเรื่องนี้ออกมานะครับ ก็ ส่วนตัวผมอะผมผมก็เคยทำคลิปแนะนำนะครับว่าไม่ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ก็คือมีเหรียญก็คือขายได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนที่แบบโดนหลอกนะครับ โดนหลอกยังไงนะครับ บางทีอาจจะแบบอยากได้เงินเยอะนะครับ เหมือนเหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑ ประเมินราคาเหรียญเป็นหมื่นแบบเนี้ยนะครับ อันนี้เข้าข่ายแล้วนะครับ ขนาดเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ยังอยู่ที่ สองพัน สามพัน เองนะครับ แต่ว่าเหรียญธรรมดาแบบเนี้ยนะครับ มิจฉาชีพจะทักไปนะครับ แล้วก็ประเมินราคาบอกว่าเหรียญละหมื่นเหรียญละแสน